เพื่อนๆ เคยรู้สึกเหมือนกำลังขับรถ โดยใช้แผนที่ของคนอื่นไหมครับ คุณอยู่ในกลุ่ม ไลน์ ตามซิกแนลจากกูรู หรือเห็นคนใน Facebook โพสต์ว่าเข้าเทรดตัวนั้นตัวนี้ คุณก็รีบกระโดดตามเข้าไปด้วยความหวัง แต่พอรถเริ่มวิ่งผิดทาง กราฟเริ่มแดง คนให้แผนที่กลับเงียบ คุณเคว้งคว้างอยู่กลางสี่แยก ไม่รู้จะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา หรือจอดรถแล้ว cut loss ดี วันนี้เราจะมาฉีกแผนที่ของคนอื่นทิ้งไปครับ แล้วผมจะมอบเครื่องมือให้คุณ เพื่อสร้าง จี พี เอส ที่เป็นของคุณเอง ระบบที่จะนำทางคุณในทุกสภาวะตลาด โดยที่คุณไม่ต้องพึ่งพาใครอีกต่อไป ผมมีเรื่องเล่าของเทรดเดอร์คนหนึ่งชื่อเอก เขาเป็นคนขยันมาก เขาอยู่ในกลุ่ม signal ถึง ห้า กลุ่ม วันจันทร์ กลุ่มแรกให้ signal มา เขาเทรดตาม ได้กำไรมา สองพัน บาท เขารู้สึกดีมาก วันอังคาร อีกกลุ่มบอกให้เข้าอีกตัว เขาตาม ชนะอีก กำไรสะสม ห้าพัน บาท เขารู้สึกว่าการเทรดนี่มันง่ายจริง ๆ แต่แล้ววันพุธ สัญญาณที่เขาได้มามันผิดทาง เขาถามคนให้สัญญาณแต่ไม่มีใครตอบ เขาไม่รู้ว่าแผนการคืออะไร จุด cut loss อยู่ตรงไหน เขาก็เลยถือ ด้วยความหวัง สุดท้าย จากกำไร ห้าพัน บาท ไม้เดียว ไม้ที่เขามืดแปดด้านนั่นแหละครับ ลากไปจนขาดทุน หมื่นห้าพัน บาท นี่คือโศกนาฏกรรมของการยืมจมูกคนอื่นหายใจ คุณอาจจะได้กำไร แต่คุณจะไม่มีวันได้ทักษะ และสุดท้าย คุณก็จะคืนกำไรทั้งหมดให้ตลาดไปอยู่ดี ความเชื่อผิดๆที่ทำให้เรากลายเป็นผู้ติดตาม แทนที่จะเป็นผู้นำในเกมของตัวเองก็คือความเชื่อที่ว่า มันต้องมีใครสักคนที่มีระบบเทรดศักดิ์สิทธิ์หรือ Holy Grail อยู่จริง เราเชื่อว่าถ้าเราหาคนคนนั้นเจอ แล้วแค่ทำตามเขาเป๊ะๆเราก็จะรวยเหมือนเขา เราเชื่อว่าการคิดเองมันยากและเสี่ยงเกินไป สู้ทำตามคนเก่งๆดีกว่า แต่ความจริงที่เทรดเดอร์มืออาชีพทุกคนค้นพบ หลังจากที่หลงทางมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนก็คือ ระบบเทรดที่ดีที่สุดในโลก คือระบบที่คุณสร้างขึ้นมาเองทำไมน่ะเหรอครับ เพราะคุณไม่มีทางลอกเลียนแบบจิตวิทยาและความทนทานต่อความเสี่ยงของคนอื่นได้ คุณอาจจะเข้าเทรดที่จุดเดียวกัน แต่เมื่อกราฟเริ่มสั่น คนที่เป็นเจ้าของระบบจะนิ่ง เพราะเขารู้แผน แต่คนที่ลอกมาจะเริ่มสั่น และตัดสินใจด้วยความกลัว และนี่คือแก่นสำคัญครับกำไรที่ยั่งยืนมันไม่ได้มาจากการหาสัญญาณที่แม่นที่สุด แต่มันมาจากการมีระบบที่คุณเชื่อมั่นจากข้างใน และวินัยที่จะทำตามระบบนั้น ซึ่งทั้งหมดนี้เริ่มต้นที่การควบคุมความเสี่ยง เอาล่ะครับ เมื่อเราพร้อมที่จะเป็นสถาปนิก สร้างบ้านหลังแรกที่เป็นของเราเองแล้ว เราจะมาดูพิมพ์เขียว ห้า ขั้นตอนในการสร้างระบบเทรดที่เป็นของคุณ หนึ่ง.
หนึ่ง. สำรวจตัวเอง คุณคือใครในสนามรบนี้ ก่อนที่จะเลือกว่าจะใช้อาวุธอะไร คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณเป็นทหารประเภทไหน ถามตัวเอง สาม ข้อครับ หนึ่ง. คุณมีเวลาให้กับการเทรดมากแค่ไหน ถ้าคุณทำงานประจำ คุณอาจจะเป็น swing trader ที่ดูกราฟวันละครั้ง ไม่ใช่ day trader ที่ต้องเฝ้าจอทั้งวัน สอง. คุณเป็นคนนิสัยอย่างไร คุณเป็นคนใจร้อน หรือใจเย็น ชอบความเสี่ยง หรือรักความปลอดภัย คนใจร้อนไม่เหมาะกับระบบที่ต้องรอกำไรนานๆครับ สาม. คุณยอมรับการขาดทุนได้มากน้อยแค่ไหน ความทนทานต่อความเสี่ยงของคุณ จะเป็นตัวกำหนดว่า คุณควรจะเทรดใน time frame ไหน และใช้ stop loss กว้างแค่ไหน การรู้จักตัวเอง คือรากฐานที่สำคัญที่สุดของการสร้างระบบครับ สอง. เลือกอาวุธ อะไรคือเครื่องมือที่คุณไว้ใจ โลกนี้มีindicator เป็นร้อยเป็นพันตัว มีทฤษฎีเทคนิคมากมาย คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทั้งหมดครับ หน้าที่ของคุณคือการเลือกอาวุธคู่ใจมาแค่ สองถึงสาม อย่าง ที่คุณเข้าใจมันจริง ๆ อาจจะเป็นแค่เส้นค่าเฉลี่ย สอง เส้นตัดกัน อาจจะเป็นแค่การดูแนวรับแนวต้านธรรมดาธรรมดา อาจจะเป็นแค่แท่งเทียนกลับตัวที่คุณชอบ หัวใจสำคัญคือความเรียบง่ายครับ ระบบที่ดีไม่ใช่ระบบที่ซับซ้อน แต่คือระบบที่ชัดเจน และคุณสามารถอธิบายให้เด็ก สิบ ขวบฟังแล้วเข้าใจได้ สาม. เขียนกฎการเข้าและออกที่ชัดเจนเป็นขาวดำ เมื่อมีอาวุธแล้วก็ต้องมีกฎการใช้ที่ไม่มีพื้นที่สีเทา คุณต้องเขียนออกมาให้ได้ว่า ฉันจะกดเข้าเทรดก็ต่อเมื่อ งอหนึ่งเช่น แท่งเทียนปิดเหนือเส้น E M A ห้าสิบ งอ สอง เช่น R S I อยู่บนระดับ ห้าสิบ และที่สำคัญไม่แพ้กัน คุณต้องเขียนกฎการออก ฉันจะตัดขาดทุน หรือ stop loss ทันทีที่ราคาหลุดแนวรับล่าสุด ฉันจะทำกำไรที่ หรือ take profit ที่ระยะ สอง เท่าของ stop loss กฎเหล่านี้คือรัฐธรรมนูญของคุณ ห้ามแหก ห้ามมีข้อยกเว้น สี่. กำหนดแผนบริหารการเงิน คุณจะเดิมพันอย่างไร ต่อให้คุณมีระบบที่ดีแค่ไหน แต่ถ้าคุณบริหารเงินไม่เป็น คุณก็เจ๊งอยู่ดี นี่คือจุดที่กฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์จะเข้ามามีบทบาท ในทุกๆ การเทรดที่เข้าตามกฎของคุณ คุณจะเสี่ยงไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเงินทุน และคุณต้องมีเพดานการขาดทุนรายวัน และรายสัปดาห์ เช่น ถ้าวันนี้ขาดทุนครบ สาม ไม้ หรือ สามเปอร์เซ็นต์ฉันจะหยุดเทรด แผนบริหารการเงินคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดที่จะทำให้คุณอยู่รอดได้ในวันที่ระบบของคุณติดขัด และ ห้า. ทดสอบและเก็บข้อมูล พิสูจน์ระบบของคุณในสนามซ้อม ก่อนที่จะนำเงินจริงก้อนใหญ่ไปเสี่ยง คุณต้องนำระบบของคุณไปทดสอบย้อนหลัง หรือ back test หรือทดสอบไปข้างหน้า ในบัญชี demo ก่อน เทรดตามระบบของคุณไปเลยอย่างน้อย ห้าสิบถึงร้อย ครั้ง แล้วเก็บข้อมูล win rate ของระบบคุณเป็นเท่าไหร่ Risk to Reward Ratio เฉลี่ยคือเท่าไหร่ ช่วงที่แพ้ติดต่อกันนานที่สุดคือเท่าไหร่ ตัวเลขเหล่านี้จะทำให้คุณเชื่อมั่นในระบบของคุณจากข้อมูล ไม่ใช่จากความรู้สึก และมันจะทำให้คุณกล้าที่จะทำตามระบบในช่วงเวลาที่ยากลำบาก แน่นอนครับว่าการสร้างและทำตามระบบของตัวเองมันคือการต่อสู้กับความเหงา และความไม่มั่นคงในใจของคุณเอง มันจะมีวันที่คุณเห็นคนอื่นกำไรจากซิกแนลแต่ระบบของคุณยังไม่ให้สัญญาณ ความรู้สึกกลัวพลาดโอกาสหรือ FOMO จะโจมตีคุณ มันจะมีวันที่ระบบของคุณแพ้ติดต่อกัน แล้วคุณจะเริ่มสงสัยในตัวเอง คุณต้องมีสคริปต์ไว้คุยกับตัวเอง เมื่อรู้สึก FOMO ให้บอกว่า ฉันไม่เทรดในเกมที่ฉันไม่เข้าใจ ฉันจะรอเล่นในเกมของฉันเท่านั้น เมื่อเริ่มสงสัยในระบบ ให้บอกว่า ฉันเชื่อมั่นในข้อมูล ไม่ใช่ในอารมณ์ การขาดทุนคือส่วนหนึ่งของสถิติ เพื่อให้คุณได้เริ่มวางอิฐก้อนแรกในการสร้างระบบของคุณทันที ผมมีภารกิจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้คุณ ข้อ หนึ่ง ตอบคำถามในขั้นตอนที่ หนึ่ง คุณคือใครในสนามรบนี้ เขียนโปรไฟล์เทรดเดอร์ของตัวเองออกมาสั้นๆ ข้อ สอง เลือกอาวุธคู่ใจมาแค่ สอง อย่าง ที่คุณเข้าใจมันดีที่สุด ข้อ สาม ลองเขียนกฎการเข้าและออกง่ายๆ หนึ่ง ข้อสำหรับอาวุธที่คุณเลือก เช่น ฉันจะซื้อเมื่อเส้น อี เอ็ม เอ สิบ ตัดขึ้นเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ และจะ cut เมื่อมันตัดลง ผมรู้ว่ามันยังมีเสียงในหัว แต่การสร้างระบบเองมันยาก ใช้เวลานาน ใช่ครับ มันอาจจะใช้เวลา แต่มันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตการเทรดของคุณ มันคือการสร้างสินทรัพย์ทางปัญญา ที่จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต กลัวระบบของเราไม่ดีเท่าคนอื่น ไม่จำเป็นต้องดีที่สุดครับ ขอแค่เป็นระบบที่มีค่าคาดหวังเป็นบวก และที่สำคัญที่สุดคือ เป็นระบบที่คุณสามารถทำตามได้อย่างมีวินัย นั่นก็เพียงพอที่จะทำกำไรในระยะยาวแล้ว การเทรดตามคนอื่นก็เหมือนกับการให้คนอื่นขับรถให้ชีวิตคุณ คุณอาจจะถึงที่หมาย แต่คุณจะไม่มีวันรู้วิธีขับรถด้วยตัวเอง แต่การสร้างระบบของตัวเองคือการที่คุณก้าวขึ้นมานั่งหลังพวงมาลัยหยิบแผนที่ แล้วกำหนดเส้นทางชีวิตการเทรดของคุณเอง ถ้าวันนี้คุณพร้อมจะเลิกเป็นผู้โดยสาร และพร้อมที่จะเป็นคนขับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเราไว้เลยครับ และเพื่อทำให้การสร้างระบบของคุณ โดยเฉพาะในส่วนของการบริหารความเสี่ยง เป็นเรื่องง่ายขึ้นอีก ผมมีชุดเครื่องมือออนไลน์ครบเซตให้คุณใช้ฟรี ทั้ง Trader Checklist ที่คุณสามารถใช้บันทึกกฎของคุณได้ และ Lot Calculator อัจฉริยะ ที่จะช่วยคำนวณขนาดความเสี่ยงให้คุณอัตโนมัติ กดใช้งานทั้งหมดฟรีได้ทันที ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ครับ วันนี้เราได้เรียนรู้วิธีการสร้าง จี พี เอส ส่วนตัวแล้ว แต่แม้ว่าจะมีแผนที่ดีแค่ไหน ก็ยังมีวันที่เราต้องแพ้ติดต่อกัน จนความมั่นใจในระบบของตัวเองเริ่มสั่นคลอน เราจะกอบกู้ความเชื่อมั่น และกลับมาทำตามระบบของเราอีกครั้งได้อย่างไร นั่นคือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในตอนต่อไปของซีรีส์วิธีคิดสำหรับเทรดเดอร์มืออาชีพครับ